สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้องสบายดีสุหมองสุบอนฮอดแล้วพี่น้องหม่องอยู่หม่องเซาหม่องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะอันดับแรกก็มาฮอดก็เฮาก็ทำความสะอาดซะก่อนพี่น้องเอ้ย
พี่พี่พี่
ฮะ
ทำบ้าง
กวาดลงไปโลดนี่นี่ๆเอาไม้โกยนะซื้อโกยใส่กระถาง
กองลงมากองไว้สิ
ฮะ
เอากองลงมากองไว้สิเพิ่นบ่ให้จูด
อ้าวผู้เพิ่นว่าเฮาจูดอยู่
บ่บ่ให้จูดแล้วเพิ่นบ่ให้จูดแล้วบ่บอกเลย
เปลี่ยนแล้วบ่
ไผมาบอก
นี่ยายอยู่นี่
ยายบ่ให้จูด
อืม
แม่น
เขาสิเอาไปใส่อ่างขยะกับมันตำรวจเขาบ่ให้จูดเนี่ยกับปานนี้
อืมเนี่ยกองไว้ฮะจ้ะเขาจะมาเก็บเอาบ่
อืมแล้วเขาจะมาเก็บเอาเองกันเครื่องๆก็ต้อมต้อมมันนำปากทาง
กองกองไว้ชื่อบ่
ผู้กวาดลงไป
อืมก่อนไปไว้ไปกองอยู่
มีได้เด้อเฮาเฮายังสิอันนั้นอยู่เด้ว่าเฮาอันหดมันก็เป๊ะแล้วหั่น
เอาไว้ให้นี่ไว้กลางเดิน
อืมขวดลงไปทั้งปีก็ได้
อืมหม้องอยู่หม้องเซาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเฮาสิเลาะถ่ายหม้องอยู่หม้องเซาให้เบิ่งหม้องอันนี้ก็อยู่เทิงภูพี่เด้อพี่น้องเอ้ยพู้อยู่เทิงภู
เกือบอยู่หลังเกือบหลังผู้
เกือบหลังภูบ่กลางภูบ่นี่
เกือบหลังผู้ผู้ต้นให้สูงหน่อยให้สูง
ฮะ อยู่กลางภูบ่นี่
แต่กลางได้ผู้หลังสิ
นั่นแหละหลังอันนั้นอันนี้กลางเนี่ยนี่
อันนี้ประมาณกลางนี่
มีมีภูจักหน่วยนี่หน่วยเดียวนี้
อ๋อมันจะไปนับน่ะไปทางผู้กับแม่นอีกหน่วยหนึ่งหรือสามไปนี่ก็ได้
อืม
แต่ไปเจอนี่ก็หน่วยหนึ่งมีไปนี่ก็อีกหน่วยหนึ่ง
ก็มีหน่วยเดียวนี่แต่ว่ามันต่อกัน
มีห้องน้ำลงไปอีก
เออ อันนี้หม้องเราพักเนาะพี่น้องเนาะหม้องเราเช่าเราพักนี่นะ
เราเป็นเด็กวัดมัน
อืม
นาน <laughs> เห็นแล้วเห็นตัวเลยเห็นตัวขโมยของเขาขน้อยแล้ว
โอ้ไอ้เอามากวาดใบไม้ใส่บ่
ครับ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 ผมเป็นหยังเดี๋ยวขน้อยเอาไปไหว้ผมก็ได้
แต่ว่าที่ที่ตาขันบ่มีไปเอาอยู่พุ่นเด้อผมให้ไว้สองอัน
พวกนั้นไหนพันน้องก็ยังไปในวัดอยู่
ไป
ไปใช้ได้ผมมาใช้
ย่าง <laughs> ย่างย่างลงไปลงมานี่ก็ยังหอบแล้วเดะ
โอ้เมื่อที่ตัวเองคือขั้นขั้นเฮ็ดอย่าง
ฮะ <laughs> บ่มีลิฟต์เด้เนาะขึ้นภูลงภูนี่เนาะเดี๋ยวสิไปเบิ่งหน้างานก่อนพี่น้องเอ้ยนี่นะ มี เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่าโกหกบ่ได้โกหกเด้อพี่น้องเอ้ยปาลูกปาเมียมาอีหลีเด้มาเฮ็ดการเฮ็ดงานอีหลีเด้นี่เบิ่งสถานที่นี่โลดพี่น้องบ่ได้โกหกจักดี
อันนี้เป็นพุทธพระอาจารย์
อาจารย์ผู้เฮาไปแวนะ
เออ
อืมบ่ได้โกหกไผดอกพี่น้องเอ้ยสถานที่เนาะ
ให้ใครหุบไปนะ
หึ
ให้หุบไปให้หยุดไปครับ
พ่อเฒ่าเพิ่นพาไปเบิ่งงานบัดนี้พี่น้องเดี๋ยวมาเฮาสิเก็บกวาดใหม่เนาะตอนนี้ไปเบิ่งงานก่อนว่าซั่นทางลงได้นี่
น่าขึ้นได้ครับ
ทางขึ้นก็ทางนี้แหละ <laughs>
เออจบมาจะลำมาเลย
มาอยู่ใหม่ก็ได้ว่าพันดีบ่ได้มาพูดได้ฮะ
โดย
บรรณมูเมืองไทยโพธิ์ทองแต่อยู่ในตัวเมืองนี้โอ้มีแต่คนทางนอกอยู่ครับ
ปาดโธ่
พญานาคหอดใช้แล้วมัน
ไปไปอันนี้
คือหอดหัวคนหรือว่าพญานาค
ยากได้อันน่ะ
ว่านั่นเนี่ยพญานาคอ้อมโตคนนี้ดิ
ยาก อืม
อ้อมโตนั่นท้าวเทศวรรณ
ขึ้นไปเบิ่งก็ได้บ่
ได้อันนี้ก็มีแต่หัวผมขึ้นมานี่มึง
เออขึ้นมาแต่อันถ้ำ
ไม่ไปครับ
อืมนี่เนี่ยคือว่าย่างลงทาง
โอ้ยลงไปสองร้อยเมตรปุ่น
ฮะ
สองร้อยเมตรปุ่นมันจะพูดไปโคกมงเข้าเขามาปุ่น
เออโค้งบ่อันนี้
เออบ่ลงไปผ่านมาทั้งที่
บ่บ่
อืม
ทำไมแม่
สองร้อยเท่านั้นลูกสองหกสิบถึงสองร้อยหกสิบ
อ่าห่างอยู่พี่บ่อันพญานาคนี่อันนี้หอกลองพี่น้องหอระฆังหอกลองอืมพญานาคเกี่ยวเสาอันนี้พญานาคเกี่ยวเสาอิหยังเขาเอิ้นนี่
หลวงปู่โท
สีขาวกับสีเหลือง
เงินกับทอง
บ้านมันนั่งอยู่
อืมมีแต่ไม้เนาะนี่ไม้แดงบ่พ่อเฒ่าเสานี่
อืม
นี่น้อยกองอยู่เห็นบ่กอง
อืม
นี่เราขอมาเฮ็ด
อันนี้
อืม
เฮ็ดตัวนี้
กับอันนี้อันนี้อันนี้
เออสองอันนี้จะมาเดือนหนึ่งอันผู้เดียวตอนมาผู้เดียวอันใด
อืม
อืมเพิ่นขึ้นแล้วบ่
กินแล้ว
อืม
ไม่อยู่ที่ชาไทยเนาะจะสูงไว้ที่เก่า
อันนี้เนาะพี่น้องเนาะ งานที่เฮาอยากมาเฮ็ดนะพี่น้อง สิเฮ็ดสิเฮ็ดรายวันหรือสิรับเหมาพี่น้องนี่
เขากล้า
เสาจากต้นนี่นะ สองสาม
เอาที่เมื่อย
สี่ แปด สิบ สิบสองสิบสี่สิบหก
มันเปลี่ยนอากาศเนี่ยนี่แหละลุง
สิบแปด เก้า ห้าต่อ
และ ขายเนี่ยมันหุ่งแขะนะเบิ่งแน่น่ะต้นทอมันยังมันหุ่งมันมาดกกระดกกระเดียดได้น่ะ
อืม เสาเสาต้นบ่ เสาเสาต้นบ่
อืมเช้าเช้าต้น
มีแต่เสาไม่แดง
สี่หง หนึ่งสองสามสามหงทอง
ทำไมจะได้สี่ ห้าสามสี่ห้า สิบเก้าว่ะ
บ่คันแม่นออกข้างล่างน่ะเขาสิได้หลาย
ห้าหกศูนย์
ข้าวต้นตัวนี้น้ำเด้ข้าวต้นตัวมันกันไดนี่
ตัวใดกันได้นะ
เด้ตัวตัวหลักตัวนี้
นี่
เออหลักตัวมันอยู่หน่อยพี่ได้คันไดขึ้นทั้งพี่ได้
ขึ้นพี่
เออขึ้นเท่านี้เลย
อืม
เวลามันเขายื่นเนาะเป็นซาลาตัวนี้นะมันจะส่งวันนี้เด้นี่ส่งมันออกมาแบบนี้นะนี่
อืม นี่บ่
อือแต่ว่าในมันนั่นซาลาต่ำตอนนั้นมันขึ้นไปอยู่เทิงเลยซาลาน่ะ
อืม อืม
อยู่ซื่อกันกับมันภาคสองเลย
อืม
มึงต้นทอมียังนี่มึงมาหุ่งเรียกว่าดกกะแท้ มันเป็นขึ้นมาใหม่เลยคุณ
ใช่ เออ
นี่พอได้ปิดจักหน่อยนะฮะ โอ้มันหล่นเน่าเลยต้นโอ้ย มันหล่นเน่าแต่มือนะพูดนั่นฮะ นี่เป็นไม้อาล่างเลย
หึ
นี่เป็นแต่ไม้อาล่างเลย
แม่ล่างบ่นี่
เออนี่แหละว่าคนเมาต่อกันไปตัวนี้แหละ
อืม หึ
ก็จะเมาต่อกับตัวนี้แหละที่เราจะไปปูนี่
อืม
ตัวต่อไปกับตัวสีเมาต่อไป เสาประตูโค้งอยู่
นี่
นี่ต้องส่วนข้างนอกนอกมาไป
อืม
เมียวังหันก็ได้อยู่
เออตังเงิน
ฮะ จัก
สบายดีพี่น้องกว้างไป สิพาพ่อแม่พี่น้องชมมาคือ
ฮะ กำลังสร้างพี่น้อง กำลังแต่งกำลังติดลาย ท้าวเทพเทพสุวรรณ <coughs> โธ่ ทางขึ้น อืม อันนี้ฐาน อืม อันนี้ฐาน ฐานเจดีย์ อืม
อืม ทางร้อยไหน เออ
บ่ทันมีหัวบ่นี่
ฝากได้มือเจ้าถึงเอา
ฮะ
ผู้ทหารซ่องกับผู้สา
ว่าเดี๋ยวก็เติมน้ำมัน
อยู่เมืองไทย
เขาตัดหน้าเนี่ย
อยู่เมืองไทย
เขาตัดหน้า เฮ้ยแล้วบ่เป็นหยังแห้งนะ
อืม
เข้านอกนะ
แล้วเขาว่าจะให้มันขึ้นเป็นเล็กเลยนะ
หึ
เล็กบริษัทบริเทปูนใส่ เทปูนใส่กองคนเล่นอยู่ในกองเล็กนั่นมันสิบ่ขึ้น
อืม
มันสิแข็งนะตัวนั้น
อันนี้องค์เจดีย์นะพี่น้องเนาะอยู่จอมภูพี่น้องเอ้ย
เป็นใหม่
อยู่จอมภูอันนี้ก็อีกลูกหนึ่งเนาะภูอยู่ <coughs> ภูอีกลูกหนึ่งหากแต่มันต่อกันนี่มันมันเป็นคลอง บ่ลุงปันเป็นคลองน้ำบ่ตัวนี้
กองนั่งนะตีนผู้แล้วคนคนละหน่วยกับฝั่งหน่วย
เออมีน้ำเยอะลุง
บ่มีนะยาม
อืม
หมูจะอยู่น้อง
มันจะอยู่น้อง
มองนี่นะเพี้ยนกันได้กับปลาแม่นบ่
เพื่อนคุณไม่ที่สูง
อืมเนาะ ภูหยังก็เอิ้นนี่
ผู้กอย
ภูก้อย
พูด ทำร้อย
ฮะ
ผู้ยังแหละผู้
ทำผู้กอย
อันนั้นบ่น้องน้ำตัวผู้เฮาใส่นะ
เออไหลไหลลงไปเอาไก่นะ
อืมอันน้องตัวนั้นบ่
อืมผลตอนมาหอดนะมาหอดนะ
ใช่ใช่อัน ฮะ ลงคูบ่ มีบ่
นี่นั่นทางหลังภูเขากูแล้ว
เออไป <coughs> อืม อ๋ออันนี่อันขึ้นเจดีย์นี่ต้องมาทางพี่บ่
เออขนาดทางขึ้นนั่น
เออ
ขึ้นมานั่นนี่ก็ได้
โอ้เจดีย์ก็บักใหญ่เนาะสูงจนเทินนี่บ่รถน่ะขึ้นมาตัวนี้บ่
อืม มันแดงมากินหน้ามันเลย มันคำเขาเปิดหน้านะหน้ามันหงหนึ่งมันขึ้นมากินหน้า
อืม
ได้นำไปหอยใช้ต้นไม้ไว้ก็ต้นต้นยังอันนี้
อืม
ถ้าเขาดูดขึ้นตัวได้ตัวนะ
อืมไปยุ่ง
ต้นไม่ดูวะ
ไปยุ่ง
ยุ่ง
นี่จะไปยุ่งทั้งนั้นเลยมองหานอนต้นนี้หน่อยเนี่ยแม่นเบิดแหละ
ปลูกเองบ่นี่
อืมปลูกแล้วนี่ฮะ
อืม
ดูที่เกิดเองไง
นั่นๆเกินนะกระรอกห้าวนะ
ต้นกระปุกนี่
กระลอกขากระลอกขาใส่ดูใส่ดู
ถ้ามีเห็นมันแล้ว
มันมี
เอออันฮอดตัวนี้บ่อันเขตวัดนี่
อืมนี่ก็ตามเลย
เนาะมาตั้งมาสร้างพระอยู่หลังหิน
สารที่ก็แตกเลย
ฮะ
มันแตกได้ล่ามันแตกเลย
เออมันลาวเนาะ
อืมตกเป็นเป็นไม่เห็นต้นหลัก เป็นเรื่องง่าย
หึ
เป็นเรื่องง่ายเลย
นี่เด้นี่แนวกองน้ำแนวกองน้ำ
ก็เป็นกองไว้เขาไปใส่กันก็ตัดออกเลย
อืม
นะ ถ้าได้เขตวัด
นี่แหละตะเกียบดูกัน
ไป
อยู่ที่คุยตัวเองอยู่ใส่
นี่
อยู่ที่คุยตัวเอง
นี่
บอกเราพูดถึง
ทำกัน
ไม่ใช่ผ่าปูนอนหนึ่งเนี่ยเป็นน้ำคุยตัวเด้อ
ฮะ
ตัวไปผ่าปูนอนหนึ่งเป็นน้ำคุยตัวหนึ่งเด้อ
กุฏิแสงแห่งธรรม
อืมนี่แหละคุย มาดูคนเลยหลายๆ
ชมบรรยากาศยามแลงๆพี่น้องเลย บริเวณ วัดป่าพี่น้อง วัดป่ายังก็ลุง วัดปู่เทพ
ง่ายๆแต่ที่มันเป็นผ้ามันเลย
อืม
เป็นใส่ชุดขาวเลย ไปสั่งวัดมาสั่งวัดที่เป็นใส่ชุดขาว
วัดปู่เทพศรีสงคราม โอ้สูงก็สูงพี่น้อง
แล้วมีดวงคอเหล็กกันเด้อบ่ได้มันนอน
อ่า พอๆกันคลิปหน้าพี่น้อง
แล้วเนี่ยคุดเนี่ย บอกว่าคุณรู้คนเนี้ยเห็นตัวที่เห็นตัวที่บ่